คลิปวันนี้นะที่ผมเดินทางไปที่โคราชแล้วก็ไปที่สุรินทร์นะฮะสรุปแล้วนะฮะ2เคสนี้จบเรียบร้อยนะครับจบเรียบร้อยแล้วนะจบไปเมื่อ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีภารกิจที่ต้องไปเซ็นสัญญากับลูกค้านะครับ2รายนะครับ วันนี้ลูกค้า2รายนี้ก็ไว้วางใจบริษัท Antonio นะฮะให้เป็นที่ปรึกษาการเงินนะฮะ2รายนี้นะครับ รายแรกนี่อยู่ที่นครราชสีมานะที่โคราชนะครับ แล้วก็รายที่2อยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะ ก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งติดขอบกับสุรินทร์เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดินทางวันนี้ค่อนข้างไกลเราก็เลยต้อง ออกกันแต่เช้านะฮะเราก็ตั้งใจว่าจะออกแต่เช้าบางทีผมก็ระเหยเลยสายไปเกินกำหนดประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะเราจะเดินทางไปวันนี้2รายเนี่ยลูกค้ารายแรกของเราที่โคราชเนี่ยนะครับก็ วงเงิน ไม่ใหญ่นะประมาณหลัก10ล้านนะฮะวงเงินไม่ใหญ่แต่ว่า ก็อยากจะได้ความอุ่นใจนะที่มีเราเป็นที่ปรึกษาสำหรับรายแรกเนี่ยเป็นลูกค้าที่โดนฟ้องแล้วนะโดนฟ้องแต่ว่าเพิ่งขึ้นศาลนัดแรกแล้วก็หลังจากที่ขึ้นศาลเนี่ยลูกค้าก็เริ่มรู้สึกว่า ไม่อุ่นใจนะไม่มั่นใจอยากจะมีที่ปรึกษาเพื่อความอุ่นใจก็ต้องบอกว่าดีครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะให้เราทำตั้งแต่ก่อนฟ้องจะดีที่สุดนะฮะก่อนฟ้องจะดีที่สุดดีที่สุดมากเลยแหละนะจะดีมากเลยนะครับส่วนรายที่2เนี่ยก็เป็นที่ บุรีรัมย์นะฮะอันนี้เป็นรายค่อนข้างใหญ่นะวงเงินกู้ประมาณ200กว่าล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ทำธุรกิจเป็น dealer นะขายเบียร์ยี่ห้อดังนะครับซึ่งผมเนี่ยดูแลลูกค้าที่ขายเบียร์ยี่ห้อดังยี่ห้อนี้มาประมาณ3รายแล้วนะฮะทุกรายก็ถามว่าจบด้วยดีไหม2รายแรกจบด้วยดีนะครับจบด้วยดีแต่ว่ารายนี้ไม่แน่ใจจะจบด้วยดีหรือเปล่าแต่ว่าเพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันงวดมาสุดท้ายแล้วนะสำหรับรายที่2เนี่ยที่ บุรีรัมย์เนี่ยนะฮะ ก็เป็น ลูกค้าที่เรียกว่าฝืนตัวเองมาตลอดนะทั้งที่รู้ว่าธุรกิจ มันเหนื่อยในการทำธุรกิจนะฮะแต่ว่าพยายามฝืน ไม่ทำคือไม่อยากเป็นหนี้เสียนะฮะก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเงินทองทรัพย์สินที่รวบรวมมาได้เพื่อที่จะไม่ให้เป็นหนี้เสียกับธนาคารนะจนสุดท้ายเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วนะฮะคือ จริงๆแล้วนี่มันเป็นปลายโควิดแล้วนะโควิดมันมาตั้งแต่ปี63นี่ปี65จะ66นะคือฝืนมาประมาณ2ปีอ่ะสุดท้ายไม่ไหวแล้วจริงๆผมว่านะคือจริงๆแล้วผมจะแนะนำลูกค้าเสมอนะว่าถ้าฝืนไม่ไหวตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนะฮะอันนี้ฝืนนานไปหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแต่รายนี้ยังไม่โดนฟ้องนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไป แก้ไขให้พี่เขานะแก้ไขปัญหาให้พี่เขานะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะภารกิจของผมเดี๋ยวยังไง ไปดูกันนะฮะว่าจะไปทำอะไรกันบ้างนะฮะแต่ว่าถ้าไปโคราชนี่อะไรแน่นอนคือไม่พลาดแน่นอนนะคือแวะทานร้านลาบสมพิษก่อนนะ เจ้าประจำผมเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะวันนี้เราจะมีภารกิจอะไรบ้าง ครับถึงโคราชแล้วนะฮะถ้ามาโคราชหรือว่ามาแถวนี้ผมก็จะไม่พลาด ร้านลาบสมพิษแน่นอน มากี่ครั้งก็ลาบสมพิษนะฮะกินจนเขาได้มิชลินนะวันนี้ เจ้าของร้านบอกเพิ่งรู้เมื่อวานว่าร้านเขาได้มิชลินนะเป็นบิบกูมองนะฮะคือเป็นเขาเรียกว่าคุ้มค่ากับราคานะครับแต่ไม่ได้เป็นดาวนะเป็นบิบกูมอง เจ้าของร้านก็บอกไม่รู้เรื่องเลยคืออะไร <laughs> ผมก็ ดีนะนี่แหละคือร้านลาบสมพิษนะฮะที่เราทานประจำนะใครติดตามช่องผมจะเห็นผมมาทานที่นี่ประจำนะฮะนี่ร้านนี้เลยนะใคร มาผ่านเขาโคราชนะฮะแวะได้นะบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอน search Google นะ Google Map เลยลาบสมพิษนะเจอแน่นอน ครับก็เสร็จเรียบร้อยมีกันทั้งหมด6คนนะกินไป 1,300 เต็มโต๊ะเลย แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยเพราะว่า มือเลอะข้าวเหนียวจับกล้องไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่กิจการที่ตั้งลูกค้ารายแรกของเรานะฮะสำหรับทริปวันนี้นะฮะอยู่ที่โคราชนะฮะก็รายนี้เป็นหนี้บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะครับลายเพชรควันหลงอยู่ โอเคเดินทางต่อครับ ครับก็เสร็จลูกค้ารายแรกนะฮะที่โคราชนะตอนนี้เราก็กำลัง ลัดเข้าทาง ถนนเส้นอะไรสักเส้นนะมาตาม Google นะครับเราจะมุ่งหน้าไปที่ กระสังนะฮะกระสังตำบลหรืออำเภอสักอย่างตำบลกระสังหรืออำเภอกระสังไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะซึ่ง จะถึงสุรินทร์อยู่แล้วแหละนะวันนี้ผมน่าจะถึงที่ บุรีรัมย์น่าจะประมาณ 5 โมงเย็นนะ ลูกค้ารายที่2นะครับคืนนี้เราก็คงกลับถึงกรุงเทพ เที่ยงคืนตีหนึ่งได้นะวันนี้ ก็วันนี้ขอเป็นทริปแบบลูกค้า2รายรวดเลยนะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับลูกค้ารายแรกก็เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรายที่2นี่ก็จะเป็นวงเงินที่ค่อนข้างใหญ่กว่า นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที ถ้ามีอะไรเล่าให้ฟังได้จะเล่านะแต่อย่างที่ผมบอกว่า ในฐานะที่เราเป็นที่ปรึกษาการเงินผมก็จะเล่าเรื่องลูกค้าผมอะไรให้ฟังมากมายไม่ได้นะเพียงแต่ว่าเราก็ ถ่ายคลิปให้ดูว่าเรามาทำงานอะไรกันยังไงบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะฮะ แล้วก็ใกล้ถึง กิจการลูกค้าแล้วนะฮะที่กระสังนะฮะ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราก็มาถึงกันเกือบ 5 โมงเย็นนะฮะนี่ก็ ตัดเข้ามาในหมู่บ้านเลยนะ แต่ว่าลูกค้าผมรายนี้เป็นลูกค้าที่มีภาระหนี้หรือว่าธุรกิจค่อนข้างใหญ่นะครับวงเงินกู้ประมาณ200กว่าล้าน ก็ late ลูกค้าไปหลายชั่วโมงเลยเพราะว่า ภารกิจติดพันนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกัน ไปพบลูกค้าต่อนะครับ ครับลูกค้ารายที่2ที่บุรีรัมย์เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ออกจากกิจการลูกค้าประมาณ 6 โมงกว่านะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:20 นะแต่ดู มืดตื้อเลยนะเหมือนกรุงเทพก็มืดเร็วนะแต่ที่นี่ก็มืดเร็วนะวันนี้แล้วเราก็เดี๋ยวก็คงหาอะไรทานตามปั๊มนะฮะ แต่ว่าละ ปั๊มที่นี่ไม่มีร้านอะไรให้ทานเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็กลับกรุงเทพแล้วนะฮะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะว่า ลูกค้าผม2รายวันนี้นะเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับก็เป็น ลูกหนี้กับสถาบันการเงินคือธนาคารเดียวกันเลยนะฮะคือกสิกรไทยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับโอเคเดินทางต่อครับ
ครับก็คลิปนี้นะครับผมถ่ายไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วนะปี 2565 นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นคลิปเก็บตกแล้วกันมันค้างอยู่ในกล้องนะ <laughs> ลืมไปแล้วนะครับคลิปวันนี้นะที่ผมเดินทางไปที่โคราชแล้วก็ไปที่สุรินทร์นะฮะสรุปแล้วนะฮะ2เคสนี้จบเรียบร้อยนะครับจบเรียบร้อยแล้วนะจบไปเมื่อเคสที่โคราชเนี่ยจบไปเมื่อประมาณเดือนที่แล้ว นะครับส่วนที่สุรินทร์เนี่ยจบไปตั้งแต่ประมาณ <coughs> กุมภามีนานะฮะ สองเคสนี้นะครับเป็นเจ้าหนี้เดียวกันก็คือกสิกรไทย นะครับ เคสแรกเนี่ยที่โคราชเนี่ยก็เป็นกสิกรไทยแล้วก็เป็นหนี้เสียนะครับแล้วก็โอนหนี้ไป JK นะครับระหว่างนั้นก็ถูกฟ้องนะครับแล้วก็เลื่อนศาลกันไปเรื่อยๆ นะจนสุดท้ายเนี่ยก็จบกันด้วยดีนะครับคือผมก็จะให้ลูกค้าเซ็นยินยอมนะเรียกว่าเซ็นยอมที่ศาลได้เลยนะครับเพราะว่าเงื่อนไขเนี่ยคุยกันจบด้วยดีนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ให้ลูกค้าเซ็นยอมที่ศาลนะถ้าเงื่อนไขยังไม่ดีแต่ว่าเคสเนี่ยเราประกบลูกค้ามาตั้งแต่ปลายปีนะครับเพิ่งมาประสบความสำเร็จก็นะเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะก็ประมาณน่าจะเดือนที่แล้วนะประมาณช่วงสงกรานต์นะประมาณก่อนสงกรานต์นะจบเรียบร้อยนะครับ ดูแลกันมาประมาณ 4-5 เดือนนะครับก็เจรจากับ JK แล้วจบด้วยดีก็ให้ลูกค้าเซ็นยอมที่ศาลได้เลยอันนี้คือตัวอย่างแรกนะเอาตัวอย่างแรกให้จบก่อนเลยแล้วกันเคสนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่า JK เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วว่าเคี่ยวแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็เลื่อนศาลไปได้หลายนัดนะครับจำตัวเลขไม่ได้ละแต่เลื่อนไปหลายนัดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จบนะจบตามที่ลูกค้ากับเราเนี่ยวางแผนร่วมกันก็เซ็นสัญญาทำสัญญายอมได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจทำสัญญายอมเนี่ยเราทำไม่ได้เนี่ยก็คือเขาไม่ต้องฟ้องแล้วนะครับเขา บังคับคดีได้เลยนะเพราะนั้นหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับการทำสัญญายอมถ้าคุณทำตามสัญญายอมได้เซ็นไปเลยถ้าเกิดทำไม่ได้แล้วเซ็นไปแล้วคุณทำพลาดนะเขาไม่ต้องฟ้องแล้วนะครับเขาบังคับคดีได้ทันทีแต่ว่าลูกค้าของผมรายนี้ที่โคราชเนี่ยเป็นอะไรที่ happy ending เลยแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเคสเนี่ยเป็นเคสที่เป็นคัมภีร์เป็น บทเรียนเป็นมาตรฐานของการเจรจาหนี้กับ JK ในกรณีที่โดนฟ้องนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นนะนี่คือเคสแรกจบไปแล้วนะฮะเพราะว่าคลิปนี้มันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วส่วนรายที่2เนี่ยอยู่กับกสิกรไทยเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้โอนหนี้ไป JK แล้วก็เพิ่งเป็นหนี้เสียได้ไม่เท่าไหร่นะผมก็ บอกให้ลูกค้าเจรจาแนวนั้นแนวนี้นะฮะสุดท้ายเนี่ยลูกค้ารายนี้มีหลักทรัพย์คุ้มนะฮะแล้วก็ลูกค้าขายหลักทรัพย์บางแปลงออกนะฮะเพื่อชำระหนี้กับธนาคารนะครับเคสนี้เราก็ประคับประคองลูกค้ากันจนจบเรียบร้อยไปแล้วเช่นกันนะฮะอันนี้จบเร็วตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีนะดูแลแค่ไม่กี่เดือนนะฮะก็2เคสจบเรียบร้อยนะนี่คือภารกิจของทีมงาน Antonio ของเรานะฮะเขาเรียกว่าเดินทางระหกระเหิน <laughs> ไปทั่วประเทศนะฮะสำหรับเรียกว่ารับใช้ SME ของไทยนะฮะอย่างปีนี้ปี 66 เนี่ยผมว่า SME ไทยน่าจะกระอักพอสมควรนะผมบอกได้เลยว่าจะกระอักมากเพราะว่า 1 แบงก์จะมองว่าธุรกิจต่างๆเศรษฐกิจเริ่มที่จะฟื้นแล้วนะเงื่อนไขต่างๆค่อนข้างที่จะยากขึ้นเข้มงวดขึ้นนะครับส่วนธุรกิจ SME รายไหนที่ธุรกิจฟื้นแล้วเศรษฐกิจฟื้นแล้วแต่ตัวเองยังไม่ฟื้นอันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วนะว่าเราควรทำธุรกิจต่อหรือเปล่านะครับ นะนี่ก็สรุปนะฮะทริปโคราชสุรินทร์ตามนี้นะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายนะฮะอยากแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะเชื่อผมมาว่าจ้างเราดีกว่า Antonio Attorney ยินดีรับใช้นะฮะบอกเลยจริงๆไม่แพงนะครับมาให้เราดูแลดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ